แปดแบบฝึกที่จะทำให้เรากล้าเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้มากขึ้น เวลาที่เราจะเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้นะปัญหาของเราก็คือเราไม่กล้าเลี้ยงหลบใช่ไหมแบบพอจะเลี้ยงปุ๊บจะโดนด่าไหมจะผ่านไหมจะนู่นนี่นั่นไหมอะไรก็ตามนะปัญหาเต็มไปหมด ซึ่งหลักๆแล้วนะครับ มันก็คือเราไม่พร้อมเราไม่ได้เตรียมตัวมา เพื่อที่จะเผชิญกับเหตุการณ์เหล่านั้น ด้วยความสมจริง ด้วยความเร็ว ด้วยความแม่นยำที่มากพอ สมมติคู่ต่อสู้เข้ามาด้านหน้าอย่างเงี้ยหลายคนก็หลบได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคู่ต่อสู้เข้าด้านหลังล่ะเข้าด้านข้างล่ะอย่างเงี้ยไปไม่เป็นใช่ป่ะ ยิ่งแบบโหอีกฝ่ายแบบ ทีมเก่งๆลุมแย่งเราอย่างเงี้ยเราเรียบร้อยเลยนะครับ ดังนั้นเรามาดูกันนะว่าต้องทำยังไง แบบฝึกแรกเลยนะครับคือเมื่อคู่ต่อสู้เข้าด้านหน้าเรา เราจะทำยังไง เราจะใช้ท่าหลอกไหนในการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ เลือกเลยนะครับ เราฝึกมาแล้วนี่ท่าหลอกอะทำไงก็ได้เอาแบบท่าที่เราชอบเลยดึงหลอก โยกหลอกอะไรก็ได้นะครับ แต่ให้เรารู้ว่าเมื่อเจอสถานการณ์ที่คู่ต่อสู้เข้าด้านหน้าเราแบบเนี้ย เราจะใช้ท่านี้ โอเคไหม แบบฝึกที่สองนะครับคือเมื่อคู่ต่อสู้เข้าด้านหลังเรา เราจะใช้ท่าหลอกไหน นี่แหละปัญหาใหญ่นะคือหลายคนโดนเข้าข้างหลังแล้วมีปัญหาไปไม่เป็นโดนบีบอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ฝึกในสถานการณ์ที่คู่ต่อสู้เข้าข้างหลังเขาสู้เข้าข้างหลังแปะหลังแล้วปุ๊บเนี่ยทำไงใช้ได้ใช้ท่าอะไรตอบภายในหนึ่งวิหนึ่งเรียบร้อยโดนแย่งแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ เราต้องวางแผนเตรียมตัวมาอย่างดีเลยนะครับ เพื่อเผชิญกับเหตุการณ์ที่คู่ต่อสู้เข้าด้านหลังเราเราจะได้เลี้ยงหลบได้ง่ายๆโอเคป่ะ แล้วเราทุกคนล่ะ เลือกท่าหรือยังเลือกวิธีการที่จะหลบคู่ต่อสู้เมื่อคู่ต่อสู้เข้าด้านหลังหรือยัง นะครับ แบบฝึกที่สามนะครับคือ แบบฝึกเมื่อคู่ต่อสู้เข้าด้านข้างซ้ายของเรา เข้าด้านซ้ายของเรานะครับ เราได้ฝึกไหมเราได้ใช้ท่าหลอกอะไรเมื่อคู่ต่อสู้เข้าด้านซ้ายมือของเรา และแบบฝึกต่อมานะครับ แบบฝึกที่สี่เมื่อคู่ต่อสู้เข้าด้านขวาเรานะครับ เราเตรียมท่าหลอกอะไรหรือยัง เราเตรียมวิธีไหนที่จะหลบคู่ต่อสู้ เรื่องจริงเลยนะครับ คือเราแบบ เวลาเราเลี้ยงหลบกลวยอ่ะแบบเราฝึกเลี้ยงหลบมาแล้วใช่ไหมแต่อะไรครับ เราเลี้ยงหลบแต่ด้านหน้าไง เราไม่ได้เลี้ยงหลบด้านข้างเนี่ย ด้านข้างเราไปไม่เป็นถูกป่ะ เราไม่ได้เตรียมตัวดังนั้นเหมือนเดิมนะครับ เตรียมตัวเตรียมท่าหลอกเมื่อคู่ต่อสู้เข้าด้านซ้ายและขวา เอามาใช้เลย วางแผนแล้วเอาไปใช้ในสนามจริงโอเคป่ะ ทีนี้นะครับ แบบฝึกที่ห้า หก เจ็ด แปดนะครับห้า หก เจ็ด แปดผมรวมเลย คือแบบฝึกที่คู่ต่อสู้เข้าทางเฉียงของเราจะเฉียงบนซ้าย เฉียงบนขวา เฉียงล่างซ้าย เฉียงล่างขวานะครับ อันเนี้ยมันสำคัญยังไงนะ เพราะว่าเวลาคู่ต่อสู้เข้าบอลเนี่ย เขาเขาไม่สนใจนะ <laughs> เขาไม่สนใจนะครับว่า เขาจะเข้าบอลด้านไหนของเราเขาสนใจแค่เขาจะเข้ามาแย่งบอลเราให้ได้ แต่สิ่งที่เราต้องรู้นะคือเราต้องรับรู้ด้วยว่าเขาเข้าทิศทางไหน เขาเข้าทางเฉียงอย่างเงี้ย ไม่ว่าด้านไหนนะครับ มันก็จะมีทิศทางนะครับ ให้เราได้เอาตัวรอดเสมอ และเราก็ต้องใช้ท่าหลอกเพื่อรับมือกับทิศทางที่เขาเข้ามา เราได้ฝึกเวลาแบบคู่ต่อสู้เขาเฉียงอย่างเงี้ย เข้าเฉียงอย่างนี้เลยนะครับ เราแบบได้รู้ตัวเองไหม ได้เห็นเหตุการณ์เหล่านั้นไหม แล้วแบบเราอะไร รู้ตัวว่าอ๋อคู่ต่อสู้เขาทางเฉียงงี้ ฉันฝึกมาแล้วอ๋อท่านี้แหละ ที่เราคู่ต่อสู้เมื่อเข้าทางเฉียงได้ นี่นะครับที่ผมบอก เราไปเตรียมตัววางแผนมาเลย ดังนั้นนะครับ เมื่อคู่ต่อสู้เข้าในแต่ละทิศทางอ่ะ เราต้องวางแผนเตรียมท่าหลอกไว้แล้ว ในแบบของเราจินตนาการเต็มที่เลย เอามาใช้เลยนะครับ และอะไรครับ มันตรงกับอะไร มันตรงกับทิศทางแบบทิศทาง ว่ากันง่ายๆเลยก็คือ เราต้องฝึกเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ให้ครบทิศทางแปดทิศทาง เมื่อคู่ต่อสู้เข้าในแต่ละทิศทางแปดทิศทาง นี่ยังไม่รวมเวลาเขาลุมแย่งนะ เวลาเขาลุมแย่งเป็นไง สองสามสี่คนอย่างเงี้ย คือนอกป่ะ แล้วเราได้ฝึกไหม โดนลุมแย่งสี่คนน่ะ แต่เรื่องจริงนะครับแบบเราจะให้เพื่อนลุมแย่งเรา มันก็คงจะแบบเกิดเหตุการณ์นั้นไม่บ่อยถูกไหม เราเป็นไงครับ เราอาจจะต้อง จินตนาการนะครับ ในการฝึก หลับตาปุ๊บ เฮ้ย คู่ต่อสู้เข้าทางทิศทางนี้ ปังปังปัง ทำไง จะใช้ท่าอะไร แล้วตอบสนองทันที ใช้การจินตนาการจินตภาพนะครับ ช่วยเราได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมรู้ว่าแบบว่าแบบเวลาลงสนามจริงมันไว มันแบบ อ๋อ พี่ผมไม่ทันนู่นนี่นั่น แต่ให้ทุกคนรู้ตัวก่อนนะครับ ทุกคนรู้ตัวว่าคู่ต่อสู้เข้าทิศทางนี้ แล้วเรามีอะไร มีแผน และรู้ตัวเอง ตอบสนองทันทีว่าฉันจะใช้ท่านี้ในการเลี้ยงหลบ โอเคป่ะ แล้วก็เอามาใช้ ถึงมันไม่ได้คู่ต่อสู้แย่งได้ตัดบอลได้ แต่เป็นไงครับ เรารู้ตัวเนี่ย เราก็ปรับจังหวะ ปรับความเร็ว ทำให้คล่องขึ้น เดี๋ยวก็ดีขึ้น เวลาที่เจอเหตุการณ์จริงนะครับ เราก็จะเป็นไง ก็จะนิ่งขึ้น คู่ต่อสู้เข้ามาตรงนี้ อ่า รู้แล้ว เอ้ย ใช้ท่านี้ นี่ครับ มาเลย เข้ามาเลย สนุกมาก เป็นไงครับ เราจะรู้สึกว่าเราชอบที่ ที่อะไร ที่คู่ต่อสู้เข้าบอลเรา เพราะเรารู้อยู่แล้วนี่เขาจะเข้าที่ทางทิศทางนี้ เราก็ไปทิศทางอื่นได้ โดยการใช้ท่าหลอกท่านี้อะไรอย่างเงี้ย นอกป่ะ ดังนั้นทุกคนน่าจะรู้ตัวเองแล้วนะครับว่าเวลาที่เราเลี้ยงหลบไม่ได้ แบบมีปัญหาการเลี้ยงหลบอะไรอย่างเงี้ย เราต้องทำยังไงบ้าง ใครมีคำถาม ใครมีคอมเมนต์เชิญได้ด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ